สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็ศิษยานุศิษย์หลวงพ่อกวยชุตินทโล แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกท่านใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังคลิปของเราเป็นครั้งแรกนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะ เรามีคลิปอัปเดตให้ดูทุกวันนะครับ โอเค มาวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของบารมีหลวงพ่อกวยที่ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากอีกแล้ว หลังจากที่เราเอ่อเมื่อหลายปีก่อนที่ผ่านมานะเราคงจะได้ยินชื่อควายยิ้มนะคู่กับพี่เขาสองพันสิบแปดนะพี่เขาสองพันสิบแปดก็คือคุณสุรัตน์นะแพ้วเกตนะครับเป็นเจ้าของควายนะชื่อเจ้าทองคำนะแต่เจ้าทองคำตัวนี้ได้รับฉายาว่าควายยิ้มและตัวพี่เขาเองก็ได้รับฉายาว่า พี่เขาสองพันสิบแปดช่วงหลายปีก่อนนั้นก็มีเรื่องราวเอ่อของคดีความเกิดขึ้นไปหนึ่งครั้ง นะเกี่ยวกับตัวพี่เขาพี่เขาก็ได้เดินทางมาที่วัดโฆสิตารามก็มาบนบานศาลกล่าวของหลวงพ่อกวยขอบารมีหลวงพ่อกวยให้ช่วยหลุดพ้นจากคดีนะให้เออเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ก็ขอให้เขาหลุดพ้นจากคดีความแล้วเขาจะบวชให้และสุดท้ายเขาก็หลุดพ้นนะคดีความก็เพิ่งเสร็จสิ้นไปได้ไม่นานนะก็แล้วเขาก็หลุดพ้นจากคดีความมันเออนี้มานะเมื่อเขาหลุดพ้นจากคดีความก็ติดช่วงโควิดพอดีพี่เขาก็ยังเลยไม่ได้ไปบวชให้กับหลวงพ่อกวยเพื่อยังไม่ได้ไปแก้บนหลังจากนั้นมาวันเวลาก็ผ่านมาจนมาถึงเอ่อช่วงประมาณเดือนพฤษภานะครับที่ผ่านมาเนี้ยนะช่วงวันที่สิบหกนะครับก็เจ้าควายยิ้มนะครับหรือเจ้าทองคำนะได้หายไปจากอ้อมอกของพี่ขาวนะเนื่องด้วยว่ามีคนใจร้ายมาขโมยไปเพื่อจะนำเจ้าทองคำเนี่ยไปขายนะและเขาก็ขายไปแล้วด้วยนะในราคา หกหมื่น บาทแล้วก็ทางพี่ขาวเนี่ยพอรู้ว่าควายตัวเองหายก็เดินทางตามหาแล้วก็ไปแจ้งความนะเมื่อแจ้งความเสร็จปุ๊บก็เดินทางไปที่วัดโฆสิตารามยังไม่รอช้าไปบนบานศาลกล่าวหลวงพ่อกวยอีกหนึ่งครั้งขอบารมีหลวงพ่อกวยมาช่วยขอให้ได้ควายยิ้มตัวนี้กลับคืนมาแล้วจะบวชให้ทันทีเป็นเวลาสิบห้าวัน พี่เขาก็ออกตามหาแล้วก็สุดท้ายแล้วนะคุณตำรวจก็เป็นคนไปพบนะแล้วก็แจ้งกับพี่เขามาแล้วก็พี่เขาก็รีบเดินทางไปดูนะผลปรากฏว่าควายตัวเนี้ยนะไปอยู่ที่อำเภออำเภอวัดสิงห์นะครับนะเขาบอกว่าอยู่ริมถนนอำเภอวัดสิงห์กำลังยืนหลบแดดอยู่พี่เขาเจอก็ดีใจเข้าไปโอบกอดนะด้วยความรักนะมาเนี่ยนะควายยิ้มนะโหนะเอามาแล้วเสร็จทีนี้เมื่อเขาได้ควายยิ้มกลับคืนมาแล้วเขาก็ไม่รอช้าเลยนะที่จะบวชนะเพื่อตอบแทนบารมีนะตอบแทนที่หลวงพ่อช่วยเหลือนะครับก็บวชนะให้กับหลวงพ่อเป็นเวลาสิบห้าวันนะครับทันทีเลยหาเลิกหายามปุ๊บแล้วก็รีบบวชแล้วก็เป็นข่าวเลยว่าพี่เขาเอ่อกำลังโกนหัวนะเอ่อปลงผมนะครับนะเป็นนาคแล้วก็กำลังจะบวชแล้วแต่ก่อนบวชก็พาเจ้าทองคำเนี่ยไปอาบน้ำก่อนแล้วก็ไปบอกเจ้าทองคำนะเพราะเดี๋ยวจะต้องห่างกันหลายวันเนาะมาเนี่ยอ่ะมานะนี่ก็เป็นบารมีของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะที่เป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศเลยนะตอนเนี้ยนะครับนะก็อีกหนึ่งนะครูบาอาจารย์นะที่เราเคารพนับถือนะครับนะแสดงบารมีให้กับลูกศิษย์ลูกหาได้เห็นนะว่าวันที่ลูกศิษย์ลูกหาตกทุกข์ได้ยากท่านก็ไม่ได้ทิ้งลูกศิษย์ไปไหนท่านก็อยู่คอยช่วยเหลือลูกศิษย์นะครับโอเคนะก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะอัปเดตข่าวนะแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ